Bounce.
ว้ายค่ะเอ้ยสวัสดีครับทุกท่านเลยครับยูทูบสตีคอนเจนวันนี้มาแจ้งนะว่า คือ Drak lloyd จะเปลี่ยนก็ <coughs> เปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับ ก็เครื่องเก่ามันแปดได้ติดขี้เลย โอ้โห ก็เลยให้แม่ของ Drak lloyd โอ้ยมีสองเครื่องนี่แม่ของ Drak lloyd โอเคเธอใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ล่าสุดนะโอ้ แม่ของ Drak lloyd พูดว่า <coughs> ไม่เวลาซื้อเครื่องใหม่แล้วนะลูกครั้งนั้นนะครับ เพราะว่าผมพากย์เสียงผู้หญิงไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่า อายเขา เพราะว่าว่าผมพากย์ได้สองเสียง ผมพากย์ได้แค่เสียงผู้ชายนะครับผมไม่พากย์เสียงผู้หญิงไปด้วย เรียกว่าเขาย้าย อันนี้กันนะครับ Drak lloyd ย้าย ย้ายช่อง โอ้ยย้ายช่องที่ไหนนะ โอเค เจอกันใหม่นะครับผม